กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องโมโอละพ่อกันเพื่อนแม่ลูกอ่อนหนีตามผู้ชาย หลอกเงินสามีไปเปกิ๊กกันเพื่อนเรื่องราวนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวโอละพ่อเป็นเรื่องราวลวงโลกแบบสุดขั้วสุดติ่งกันเพื่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอชื่อว่าน้องโมกันเพื่อนอายุ ยี่สิบสอง ปี เธอเองแต่งงานกับสามีอายุ ยี่สิบสาม ปี มีลูกด้วยกันอายุประมาณ เก้า เดือนณปัจจุบันนี้กันเพื่อนเป็นเด็กผู้หญิงวัยกำลังน่ารักวัยกำลังต่อแตะจู่ๆวันดีคืนดีน้องโมก็หายออกจากบ้านไปกันเพื่อน หลังจากน้องโมหายออกจากบ้านไปครอบครัวก็เป็นห่วงกันเพื่อน น้องโมเองก็มีการติดต่อมาร้องห่มร้องไห้กันเพื่อน เธอร้องดัง ๆ บอกเอ้ย เอ้ย เสียวตรงวางขาเหลือเกินให้ไม่ใจนะ เธอร้องห่มร้องไห้กระซิกกระซิก บอกว่าตอนนี้กำลังจะถูกฆ่าเนื่องจากว่ามีการอุ้มเธอไปรีดทรัพย์กันเพื่อน หลังจากนั้นนะครอบครัวก็มีการไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจกันเพื่อนตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของคนร้ายที่อุ้มน้องโมไป ปรากฏว่าสุดท้ายท้ายสุดมันกลายเป็นเรื่องลวงโลกมันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อกันเพื่อนตัวของน้องโมหนีไปอยู่กับผู้ชาย ไปอยู่ที่กระท่อมปลายนาขึ้นสวรรค์นำกันอองลองอองลอง การที่น้องโมบอกให้ครอบครัวเอาเงินไปไถ่ถอนตรงนี้เพื่อนำเงินไปให้ผู้ชายกันเพื่อน เป็นการไปเปย์ผู้ชายเป็นการเอาไปใช้หนี้ให้ผู้ชายที่เธอกำลังคบหาอยู่กันเพื่อน เรียกว่าเป็นแผนการที่สลับซับซ้อนอยู่พอสมควรแต่ความจริงก็คือความจริงครูปรีชาได้กล่าวไว้ ในที่สุดตำรวจก็เจอตัวน้องโมกันเพื่อนตำรวจก็ถามน้องโมแบบตรงๆว่ามาได้ยังไงใครพามา ตัวของน้องโมก็รับสารภาพแบบตรงๆ เช่นเดียวกันว่ากุเรื่องขึ้นมากันเพื่อน เรื่องราวของน้องโมจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายผู้หญิงคนนี้จะจบแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของน้องโมโอละพ่อกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้มีจุดเริ่มต้นที่ซอยสีธาตุสองกันเพื่อนหมู่ สิบสี่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแฮจะหันลิ้นทำไม มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่านางสาวกิติพรคำพิลำกันเพื่อนอายุ ยี่สิบสอง ปีชื่อเล่นว่าโม ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องโมก็แล้วกัน น้องโมเองไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเธอมีสามีอยู่คนหนึ่งชื่อว่านายพัฒนพงษ์นิลเกตกันเพื่อนอายุ ยี่สิบสาม ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าพงษ์ก็แล้วกัน ตัวของพงษ์กับน้องโมแต่งงานกันมาได้ประมาณหนึ่งปีกันเพื่อน อยู่กินกันฉันสามีภรรยากันเพื่อน พ่อแม่ทั้งสองฝักสองฝ่ายก็รับรู้ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยู่พอสมควรกันเพื่อนสองคนนี้นะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุประมาณเก้าเดือนณปัจจุบันนี้กันเพื่อน ตัวของพงเองออกไปทำงานทุกเช้ากันเพื่อนตอนค่ำๆเขาก็กลับบ้านมา เป็นคนขยันขันแข็งเนื่องจากว่าเขาเป็นพ่อลูกอ่อนกันเพื่อนมีลูกเล็กเขาก็ขยันขันแข็ง ส่วนตัวของโมเองนะตรงนี้เขาอยู่ที่บ้านกันเพื่อนให้นมลูกให้นมบุตรเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนครอบครัวนี้จะไม่มีปัญหา แต่แล้วในวันที่ สาม สิงหาคมปีพศ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตัวของน้องโมบอกกับคนในครอบครัวซึ่งเป็นพ่อแม่ของน้องโมอยู่บ้านหลังเดียวกันบอกว่าตรงนี้เองเขาจะไปรับยาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นกันเพื่อนบอกว่าลูกป่วยลูกไม่สบายหมอนัดไปรับยาตรงนี้เองเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์คู่กายออกไปจากบ้านกันเพื่อนผมเองไม่แน่ใจว่าเป็น เอ็น Max หรือว่า X Max อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เป็นมอเตอร์ไซค์สีดำขี่ออกจากซอยสีธาตุสองไปกันเพื่อนน้องโมเองขี่ออกไปตอนนั้นครอบครัวก็ยังไม่สงสัยครอบครัวก็ยังไม่เอะใจกันเพื่อนเธอเองขี่ออกไปเรื่อยๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเธอก็หายไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงตรงนี้เองครอบครัวก็เริ่มกังวลใจกันเพื่อนเอ๊ะน้องโมไปเอายาไม่ใกล้ไม่ไกลทำไมหายไปนานหลังจากนั้นครอบครัวของน้องโมก็ไม่สามารถติดต่อหาน้องโมได้กันเพื่อนจู่ๆช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นของวันที่สามสิงหาคมก็มีคนส่งแชทมาหาครอบครัวของน้องโมกันเพื่อนบอกว่าตอนนี้เองน้องโมอยู่กับเขากันเพื่อนน้องโมเองเป็นหนี้เขาอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทให้ครอบครัวโอนเงินไปใช้หนี้แล้วน้องโมจะปลอดภัยถ้าหากไม่โอนเงินไปรับรองว่าน้องโมตายแน่นอนกันเพื่อนนี่คือคำขู่จากข้อความปริศนากันเพื่อนครอบครัวของน้องโมรวมถึงสามีก็เริ่มกังวลใจกันเพื่อนกลัวว่าน้องโมจะเป็นอะไรตัวของน้องโมเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนนมประมาณแปดร้อยซีซีเนื่องจากว่าเธอเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยไม่ใช่นะตรงนี้เองเธอเป็นสาวหน้าตาดีอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นกันเพื่อนเรียกว่าหน้าตาสวยกันเลยทีเดียวตัวของครอบครัวน้องโมรวมถึงสามีกลัวว่าจะถูกลวงไปฆ่ากลัวว่าจะถูกลวงไปทำร้ายกันเพื่อนครอบครัวก็กังวลกระวายใจกันเพื่อนตรงนี้เองมีการโพสต์ตามหาน้องโมเพื่อนๆของน้องโมในสมัยเรียนมหาลัยก็ช่วยกันโพสต์ตามหากันเพื่อนเรื่องราวของน้องโมก็ค่อยๆโด่งดังขึ้นกันเพื่อนหลังจากนั้นนะผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นของวันที่สามสิงหาคมปรากฏว่าน้องโมโทรมาหาครอบครัวกันเพื่อนเธอเองโทรมาหาครอบครัวด้วยอาการหวาดกลัวกันเพื่อนบางจังหวะเธอมีการร้องไห้ด้วยกันเพื่อนเสียงดังกระซิกกระซิบอกพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยตรงนี้เขาจับหนูมากันเพื่อนลักษณะเป็นการอ้อนวอนลักษณะเป็นการขอร้องให้พ่อแม่ช่วยกันเพื่อนตรงนี้เองพ่อแม่ก็รับฟังในจังหวะนั้นเองพ่อแม่ของน้องโมก็พยายามถามหาต้นสายปลายเหตุว่าทำไมตัวของน้องโมถึงถูกลักพาตัวตัวของน้องโมเขาก็เลยอธิบายให้ฟังกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วตัวของน้องโมไปรู้จักกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนั้นเองมีการทำสัญญาว่าให้ตัวของน้องโมไปเป็นคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ต่างประเทศกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศกัมพูชาแต่จังหวะนั้นเองน้องโมไม่ได้ไปกันเพื่อนน้องโมเองมีการเอาเงินเขามาประมาณ สี่หมื่น บาทแล้วมีการทำสัญญากันแต่น้องโมไม่ได้ไปทำงานให้ตรงนี้เองทำให้น้องโมมีหนี้มีสินกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่กันเพื่อนวันดีคืนดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยมาลักพาตัวน้องโมไปเพื่อเรียกค่าไถ่เพื่อไปเอาเงินคืนกันเพื่อนจังหวะที่น้องโมกำลังจะขี่รถไปเอายาให้ลูกอยู่นั่นเองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ส่งทีมงานมาลักพาตัวน้องโมกันเพื่อนแล้วก็พาตัวน้องโมไปอยู่ในเซฟเฮาส์ซึ่งตอนนี้เองน้องโมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนกันเพื่อนนี่คือข้อความที่น้องโมอธิบายให้พ่อแม่เข้าใจกันเพื่อน หลังจากนั้นนะพ่อแม่ของน้องโมก็ยิ่งกระวนกระวายใจหนักขึ้นไปกว่าเดิมเมื่อรู้ความจริงว่าลูกสาวตัวเองไปพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันเพื่อนพ่อแม่ของน้องโมก็เลยตัดสินใจในช่วงเช้าของวันที่สี่สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นกันเพื่อนบอกว่าลูกสาวเขาถูกลักพาตัวไปบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นเขาก็ตบบ่าพ่อของน้องโมเบาๆกันเพื่อนบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งโอนเงินไปเดี๋ยวให้ผมสอบสวนเดี๋ยวให้ผมสืบดูก่อนตรงนี้มันแปลกๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ลงในพื้นที่กันเพื่อนตรวจสอบตามเส้นทางต่างๆที่น้องโมใช้เดินทางเพื่อไปรับยาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นในจังหวะนั้นเองปรากฏว่าเขาไปเจอว่าน้องโมออกนอกเส้นทางกันเพื่อนความจริงแล้วการเดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นตรงนี้เองมันไม่ได้ใช้เส้นทางนั้นแต่พอเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดพบว่าน้องโมเองขี่ไปคนละทิศคนละทางกับทางที่จะไปโรงพยาบาลเอายาให้ลูกกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แกะรอยไปเรื่อยๆอีกกันเพื่อนพบว่าน้องโมเองมีการไปแวะที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งกันเพื่อนไปยืนคุยกับผู้ชายแปลกหน้ามีการไปซื้อขนมข้าวต้มที่ร้านขายของชำกันเพื่อนคุยกันกระหนุงกระหนิงหลังจากนั้นก็ขี่รถไปนำกันอ่องหลองอ่องลองกันเพื่อนท่าทางไม่ได้มีการลักพาตัวท่าทางไม่ได้มีพิรุธแต่ประการใดเหมือนเป็นการนัดเจอกันแล้วก็ขี่รถไปด้วยกันกันเพื่อนหลังจากได้ข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้แล้วนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจไปเช็คสัญญาณโทรศัพท์ของน้องโมดูว่าปลายทางจริงๆแล้วน้องโมไปไหนปรากฏว่าสัญญาณโทรศัพท์ของน้องโมไปโผล่ที่บ้านใหม่บัวบานกันเพื่อนตั้งอยู่ที่ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่คือสัญญาณสุดท้ายของโทรศัพท์น้องโมกันเพื่อนไปโผล่อยู่ที่นั่นได้ยังไงอยู่ห่างจากขอนแก่นตั้งเยอะกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสภ.เมืองขอนแก่นเขาก็ลงไล่ล่าตามหาความจริงไปยังหมู่บ้านแห่งนี้กันเพื่อนนั่นก็คือบ้านใหม่บัวบานกันเพื่อนมีการไปสำรวจมีการไปสอบถามคนในพื้นที่ว่ามีคนต่างถิ่นต่างที่มาอยู่แถวนี้หรือไม่ปรากฏว่าเขาไปเจอความจริงกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดเขาชี้ออกไปที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านบอกว่ามีหญิงสาวแปลกหน้ามาอยู่กับคนในหมู่บ้านกันเพื่อนวัยรุ่นในหมู่บ้านพาหญิงสาวแปลกหน้ามายกล้ออยู่ที่เถียงนากันเพื่อนมีการกระหนุงกระหนิงมีการยกล้อโซโล่เดี่ยวกันอยู่ที่เถียงนา สองสาม วันแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตบบ่าชาวบ้านเบาๆบอกขอบคุณนะที่ให้ข้อมูลมาตรงนี้เองถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสภ.เมืองขอนแก่นเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนหลังจากได้ข้อมูลจากชาวบ้านร้านตลาดตรงนี้เองเขาก็ปีออกไปยังเถียงนาในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันที่หกสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนหลังจากตามหามาประมาณวันสองวันกันเพื่อนตรงนี้เองไปปิดล้อมเถียงนากันเพื่อนคิดว่าคนร้ายอยู่ในเถียงนาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ค่อยๆย่างสามขุมเข้าไปที่เถียงนากันเพื่อนเป็นเถียงนาเปลี่ยวตั้งอยู่กลางทุ่งนากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยกระชับพื้นที่เข้าไปปรากฏว่าไปเจอตัวของน้องโมนั่งตะไบเล็บแบบสบายใจอยู่ในเถียงนากันเพื่อน ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ถึงกับอุทานออกมากันเพื่อนอีชิบหายมึงมานั่งทำอะไรตรงนี้เขาตามหากันให้วุ่นตัวของน้องโมก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆแล้วก็บอกกับตำรวจว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นการกุเรื่องขึ้นมากันเพื่อนมันจบแบบง่ายๆมันจบแบบนี้จริงๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวน้องโมมาที่สภ.เมืองขอนแก่นเพื่อมาสอบปากคำกันเพื่อนตรงนี้เองน้องโมก็ถูกสอบปากคำกลางดึกของวันที่หกสิงหาคมกันเลยทีเดียวกันเพื่อนตัวของน้องโมเองเขาก็รับสารภาพกันเพื่อนว่าก่อนหน้านั้นเขามีการแอบคบหาแอบติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าทองคำเป็นวัยรุ่นอยู่ในหมู่บ้านใหม่บัวบานกันเพื่อนหลังจากแอบคุยกันได้สักพักหนึ่งก็เลยมีการนัดเจอกันกันเพื่อนพอเจอกันรู้สึกถูกอกถูกใจก็เลยขี่รถตามกันมามาอยู่ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านกันเพื่อนหลังจากอยู่ด้วยกันตรงนี้เองน้องโมไปติดอกติดใจในรถสวาทติดใจในบ้านเด้าติดใจในบ้องข้าวหลามอันใหญ่น้องโมเองก็เลยมีการเปิดใจกับตัวของทองคำกันเพื่อนตัวของทองคำเองก็เลยบอกกับน้องโมกันเพื่อนบอกว่าตรงนี้เองเขาเป็นหนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น บาทตัวของน้องโมก็เลยคิดอยากจะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นั่นก็คือตัวของทองคำอยากจะหาเงินมาเปย์ให้กับผู้ชายคนใหม่กันเพื่อนน้องโมเองก็เลยวางแผนกูเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกเงินจากคนในครอบครัวจากผัวของเขาเอามาใช้หนี้ให้ทองคำกันเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตกันเพื่อนหลังจากน้องโมรับสารภาพตรงนี้เองมันก็ไม่มีอะไรจะพูดกันต่อแล้วกันเพื่อนเมื่อเธอรับสารภาพในสิ่งที่เธอกระทำขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการลงบันทึกจับกุมแล้วก็แจ้งข้อหาให้กับน้องโมหนึ่งข้อหากันเพื่อนตรงนี้เองเป็นข้อหาเกี่ยวกับการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กันเพื่อนเนื่องจากว่าเธอเองมีการโพสต์เนื่องจากว่าเธอเองมีการแชทหาคนในครอบครัวกุเรื่องขึ้นมามันก็เข้าข่ายความผิดนี้กันเพื่อนสำหรับข้อหานี้นะมีอัตราโทษจำคุกก็คือห้าปีปรับเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทกันเพื่อนทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าตัวของน้องโมจะติดคุกหรือไม่ผมบอกเลยมีโอกาสติดคุกน้อยมากเนื่องจากว่าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกกันเพื่อนส่วนมากแล้วศาลจะรอลงอาญากันเพื่อนตัดสินมาจริงๆก็อาจจะเป็นสองปีครึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะมีการลดหย่อนผ่อนโทษเหลือประมาณปีกว่าๆกันเพื่อนโทษจำคุกประมาณปีกว่าๆตรงนี้ศาลก็อาจจะรอลงอาญาที่เหลือก็คือค่าปรับที่น้องโมต้องหามาจ่ายกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ค่าปรับกันเพื่อนมันคือความรู้สึกของคนในครอบครัวกันเพื่อนพ่อแม่จะคิดยังไงผัวจะคิดยังไงกันเพื่อนโดยเฉพาะผัวของเขานั่นก็คือตัวของพงกันเพื่อนเมื่อรู้ว่าเมียตัวเองหลอกครอบครัวเพื่อเอาเงินมาเปย์ผู้ชายผัวจะรับได้หรือไม่นี่คือประเด็นสำคัญกันเพื่อนตัวของน้องโมจะกลับไปอยู่กับผัวเก่าหรือจะมาอยู่กับทองคำผัวใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะหลังจากนี้ไปมันคือนิยายชีวิตล้วนๆกันเพื่อนตัวของน้องโมทำอะไรไว้ก็ต้องรับจบรับเจ็บไปกันเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ชื่อว่าน้องโมกันเพื่อนเราเองต้องเคารพการตัดสินใจของเขากันเพื่อนหากน้องโมเองยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่กับผัวเก่าหรือว่าผัวใหม่เอาแอดมินไปพิจารณา ตรงนี้เองแอดมินรับจบรับเจ็บเองสำหรับแม่ลูกอ่อนคนนี้กันเพื่อน ดูดกันทีน้ำกระจายกันเพื่อนนมเต็มปากกันเลยทีเดียวไม่ใช่นับยอกยอกตรงนี้เองก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวของผู้คนในสังคมที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟัง เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม